ตอนนี้เรามาดูกันต่อ กับกริยาอีกตัวหนึ่งนะครับ คือคำว่า have ครับ have นะครับ have have แปลว่ามีครับ แปลว่ามี ใครมีอะไรก็ I อย่างเช่น I have a sister ฉันมีน้องสาวคนหนึ่งนะ I have a sister I ใช้ have I have a sister นะครับ นี่เป็นประโยคบอกเล่าครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ You have a sister คุณมีพี่สาวหนึ่งคน We have a sister พวกเรามีน้องสาวหนึ่งคนนะครับ They have a sister They ก็ใช้ have นะครับ They have a sister พวกเขามีน้องสาวหนึ่งคนครับ อันนี้ใช้ have หมด I you we they ใช้ have นะครับ มาดูอันนี้ครับ อันนี้พิเศษ นะครับ He ครับ He has a sister ไม่ใช่ have ละครับ เพราะว่า he เนี่ยเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ verb ต้องเติม s นะครับ ตัวนี้ความจริงแล้วมาจากคำว่า have เติม s ครับ นะครับ แต่ไม่ได้เขียนอย่างนี้ครับ เขียนอย่างเงี้ย นะครับ นะ ความจริงก็คือ have เติม s นี่แหละนะครับ แต่ว่าเขียนแบบนี้ไม่เขียนแบบนี้จำไว้นะครับ He has a sister. She has a sister. It has a sister. มันมีน้องสาวหนึ่งตัวด้วยเหมือนกัน สมมติว่ามีแมวนะ แมวเป็นสัตว์ใช่ไหมก็ใช้ it แทนได้ก็เอ้ย มันมีน้องสาวตัวนะ It has a sister นะครับ ก็ใช้ sister กับสัตว์ได้เหมือนกัน ถ้ามันมีน้องที่เป็นตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ It has a sister อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า นะครับ ประโยคบอกเล่า และถ้าเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ยจะไม่เหมือน verb to be จำได้ไหมครับ verb to be เนี่ยเอา not ตามหลัง verb to be is am are เลยใช่ไหมครับ แต่ have ตัวเนี้ยเป็นกริยาที่ไม่เหมือน verb to be ครับ verb to be นี่ถือว่าเป็นกริยาช่วยนะครับ เป็นกริยาช่วย ส่วน have เนี่ยมันเป็นกริยาแท้ครับ มันเป็นกริยาแท้ พอเป็นกริยาแท้ เวลาทำให้เป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธเนี่ยต้องเอา verb to do มาช่วย verb to do นะครับ to do ครับ เอาคำว่า do มาช่วย นะครับเอาคำว่า do มาช่วย เอาคำว่า do มาช่วยนะครับ เอา verb to do เอา do มาช่วย มาดูนะครับ I have a sister พอทำเป็นปฏิเสธได้เป็น I don't have a sister don't ก็คือ do not นั่นเองนะครับ don't ก็คือ do not นั่นเอง You don't have a sister คุณไม่มีน้องสาว นะครับ You don't have a don't มาไว้นำหน้า do not นี่แหละนะครับ Do not have a sister นะครับ They don't have a sister นะฮะ เอาไว้ข้างหน้าครับเอา don't วางไว้หน้า have แต่อันนี้ไม่ใช่ don't ครับ นะครับ อันนี้ที่เคยเติม s อยู่จำได้ไหมนี่เติม s อยู่ เขียนแบบนี้ เวลาทำเป็นคำอันนี้ปุ๊บ เรา ไม่ใช่ don't แล้วจะใช้ doesn't ครับ doesn't does does ก็คือ verb to do เติม s ครับ นะนี่จำง่ายๆนะครับ He doesn't have a sister เห็นไหมครับ s ที่เคยอยู่ที่ Have อย่างนี้ฮะ ปรากฏว่าไม่ได้อยู่แล้วครับ มาอยู่ที่ตัวแรกตัวนี้ครับ เอามาไว้ตรงนี้แทน เพราะมันเป็นกริยาตัวแรกของประโยคนะครับ He doesn't have a sister จะได้ไม่สงสัยว่าเออทำไม s ตรงนี้หายไป ไม่ได้หายไปไหนครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกริยาตัวแรกของประโยคใช่ไหมครับ ตัวนี้จะบอก tense เนาะ He doesn't have a sister. She doesn't have a sister. It doesn't have a sister. ให้นักเรียนระวังนะครับ ในการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ ของประโยคที่ใช้ have และใช้ do does มาช่วยเนี่ย ตรงนี้นักเรียนจะไม่เปลี่ยนกลับมาเป็น have ตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าเอา s มาไว้ตรงนี้แล้ว มันก็ต้องกลับมาเป็นแบบเดิม ให้จำวิธีการจำแบบนี้นะครับ นี่คือประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธของการใช้คำว่า have นะครับ ตอนนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งครับ ก็คือประโยคคำถามนะครับคำถามจะทำอย่างไรนะครับเขียนเป็นคำถามนะครับ have อย่าลืมเมื่อกี้พูดแล้ว have นี่เป็นกริยา have เป็นกริยาแท้ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับทำเป็นคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา verb to do มาช่วยครับ อันนี้ have I have a sister เป็น do you ถาม I ก่อนถามอันนี้เป็นถามอยู่ do you have a sister เห็นไหมครับนี่นะก็ do มาใช้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลย ก็ do เหมือนกัน do อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นนี่เป็น I เนาะอันนี้เป็น we ตัวเล็กมาแล้วนะครับ they นะครับ have a sister เห็นไหมครับ เอา verb to do มาไว้นำหน้า กลายเป็นประโยคคำถามแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ do ครับ เหตุผลเพราะมันมี s อยู่ใช่ไหมก็ต้องใช้อะไรครับใช้ does ครับ ก็จะได้เป็น does he have a sister? Does she have a sister? Does it have a sister? นะครับ นี่กลายเป็นประโยคคำถามแล้วนะครับ ในการตอบตอบได้ 2 อย่างครับ yes กับ no เหมือนเดิมครับ เวลาตอบก็เอากริยาช่วยที่เคยอยู่ในประโยคคำถามนี่แหละไปตอบนะครับ ถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does ครับ อย่าลืมนะครับ อย่าไปใช้ verb อื่นมาให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับสมมติอันนี้ ตอบ yes ตอบรับได้ไหมครับ yes อะไร yes I do นะครับ อันนี้ถามก็เอามาตอบ อันนี้ก็ yes อะไรครับ yes I อันนี้เป็น you นะ yes you do yes we do นะครับ yes they do นะครับ นี่คือวิธีตอบรับครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ Does he have a sister ก็ตอบ yes he does นะครับ อันนี้ตอบอันนี้ก็เหมือนกัน Does she have a sister ก็ตอบ yes she has yes she does โทษ yes she does นะครับ อันนี้ก็ต้องมัน yes it does เหมือนกัน นี่เป็นการตอบรับครับ ถ้าตอบปฏิเสธก็ตอบ no ครับ no ครับ ได้ว่าไงครับ Do you have a sister ตอบ no I don't นะครับท่านบอกไม่มีไม่มี no I don't อย่าลืมว่าถ้า no ต้องมี not ด้วยนะครับ ก็ do not รวมกันเป็น don't นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน no you don't อันนี้ก็ no we don't อันนี้ no they don't นี่ตอบแบบปฏิเสธนะครับ อันนี้ตอบ no he doesn't อันนี้อะไรครับ no she doesn't กับ no it doesn't นะฮะใช้ does ถามก็ต้องใช้ does ในการตอบนะครับ ก็แค่นั้นเองครับ doesn't don't ก็เป็นประโยคตอบปฏิเสธใช้กับ no ใช่ไหมครับ ถ้าตอบ yes ก็ใช้ do ใช้ does ตัวเดิมเหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีการถามและการตอบแบบตอบรับหรือตอบปฏิเสธนะครับ ตอบรับกับตอบปฏิเสธนะครับ ตอนนี้มาดูคำบอกปริมาณนะครับคำบอกปริมาณอีก2ตัว 3 ตัวนะครับ ตัวแรกคือ any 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 นะครับ any แปลว่าบ้างบางจำนวนไม่มากนะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Do you have any brothers or sister คุณมีพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวบ้างไหม นะครับอยากรู้นะครับ Do you have any sister? Do you have any brothers นะครับ มีบ้างไหม ใช้ในประโยคคำถามกับปฏิเสธนะครับ any ตัวนี้นะครับ มาดูอีกอันหนึ่งคือ a lot of a lot of a lot of ตัวนี้แปลว่ามากนะครับ แปลว่ามาก มาก เยอะเลยอะไรเงี้ยหรือ lots of ก็ได้นะครับ lots of lot เติม s นะครับ อันนี้ก็แปลว่ามาก ตัวนี้ก็แปลว่ามาก นะถ้ามากแล้วใช้กับคำนาม ซึ่ง ถ้าใช้กับคำนามต้องเป็นคำนามพหูพจน์นะครับคำนามพหูพจน์ ถ้านับได้นะครับต้องเป็นพหูพจน์นะครับ any อันนี้ก็เป็นคำนามนับได้ ถ้าเป็นคำนามนับได้ต้องเป็นพหูพจน์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า any นี่ใช้กับประโยค คำถามและปฏิเสธ นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือคำบอกความเป็นเจ้าของที่ ใช้ลักษณะที่เป็น apostrophe s นะครับ ยกตัวอย่างส่วนใหญ่จะใช้กับคนนะครับ อย่างเช่น John's mother อันนี้แปลว่าอะไรครับเนี่ย แม่ ของ จอห์นนะครับ แม่ของจอห์นอันนี้แปลว่าของ นะครับ บอกความเป็นเจ้าของนะครับ apostrophe s ครับ เรียกว่า apostrophe s นะครับ จะบอกจะมีความจริงมันมีพวก my her his อะไรนั้นแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่านี้ถ้าเกิดว่าใช้กับคำนาม แล้วอาศัย apostrophe s ไปอย่างนี้ปุ๊บก็จะเป็นตัวบอก ความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่ว่าเวลาแปลเป็นของไทยแปลจะแปลจากท้ายมาหน้านะแม่ของจอห์น นะครับ แม่ของจอห์น Tom's car แปลว่าอะไรครับ Tom's car ก็คือ รถ ของ ทอมนะครับ ตัวนี้ให้ระวังนะเขาจะหลอกนักเรียนได้ว่ามันเป็นตัวย่อของ is ซึ่งความจริงไม่ใช่ ถ้าเป็นนามอย่างนี้ปุ๊บ ก็แสดงว่าอันนี้เป็นคำบอกความเป็นเจ้าของไม่ได้ย่ออะไรนะครับ Tom's car ก็คือรถของทอม นะครับ อันนี้ก็ ไวยากรณ์ก็แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ